สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานที่ทักษะการใช้ภาษาไทยและการกล่าวสุนทรพจน์ภาษาไทยในชุมชนครั้งที่18
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การ
ตอนนี้เริ่มการแข่งขันแล้วค่ะ
แถมยังร่วมกันส่งเสริมการท่องเที่ยว
ของพวกเราเยาวชนค่ะ
ท่านคาดหวังผลดีต่อการส่งเสริมความสัมพันธ์ระดับประชาชนระหว่างไทย-จีนผ่านกิจกรรมนี้อย่างไรบ้างคะ
กิจกรรมวันนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ไทยจีน 50 ปีนะคะ โดยเรามีความเชื่อว่าเยาวชนนะคะจะเป็นผู้ขับเคลื่อนความสัมพันธ์และความร่วมมือในทุกมิติระหว่างประเทศไทยกับประเทศจีน ซึ่งรวมถึงเขตปกครองตนเองกวางซีจ้วงด้วยนะคะ เพราะว่าภาษานะคะเป็นสิ่งที่สำคัญ และเยาวชนน้องๆวันนี้ที่พูดมาแข่งขันภาษาไทยนะคะ ก็จะเป็นการสร้างความเข้มแข็งทางด้านภาษา ซึ่งจะเป็นผู้เชื่อมโยงนะคะ ความสัมพันธ์และความร่วมมือในทุกมิติกับประเทศไทยนะคะ โดยสถานกงสุลใหญ่ ณ นครหนานหนิงยินดีที่จะร่วมมือนะคะ กับทางน้องๆเยาวชนทั้งหลาย และก็รัฐบาลกวางซีนะคะ ในการที่จะส่งเสริมความสัมพันธ์และความร่วมมือไทยจีนและไทยกวางซีในอีก 50 ปีข้างหน้า ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปอีกค่ะ